รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าปัจจุบันสมาร์ทวอทช์หรือนาฬิกาอัจฉริยะค่ะกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยเพราะนอกจากจะใช้ดูเวลาแล้วค่ะ
ครับ อืม
ยังมีฟังก์ชันเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ รวมถึงมีฟังก์ชันเพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกต่างๆ อีกด้วย
ครับ
วันนี้ค่ะมะเหมี่ยวและพี่แชมป์มีสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ค่ะ
ครับ
ที่มีฟังก์ชันดีๆ อย่างครบครัน
ครับ
และที่สำคัญเลยใช้งานง่ายมากอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมฮะผมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับใครที่เป็นสายรักสุขภาพ Ultra Smart Watch รุ่น Ultra Pro เรือนนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยทีเดียวนะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกเกี่ยวกับสุขภาพกันก่อนเลยนะครับนั่นคือฟังก์ชันวัดอัตราการเต้นของหัวใจวัดค่าความดันและก็ออกซิเจนในเลือดนั่นเองครับกดเข้าไปแบบนี้นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าเขาสามารถวัดได้แบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าด้านหลังของเขาครับมีเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมต่อกันเลยครับคุณผู้ชมกับฟังก์ชันการนอนนะครับเขาสามารถเช็คได้นะครับว่าในแต่ละค่ำคืนเราหลับลึกไปขนาดไหนเรานอนไปกี่ชั่วโมงหลับสนิทขนาดไหนหรือว่าเราตื่นขึ้นมากี่ชั่วโมงกี่นาทีเขาสามารถคำนวณให้เราได้หมดเลยนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันครับคุณผู้ชมอันนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบการออกกำลังกายครับเราไปกดที่ฟังก์ชันนะฮะกดเข้าไปแบบนี้ครับฟังก์ชันนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาจะบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวเผาผลาญไปทั้งหมดกี่แคลอรี่นั่นเองนะครับเขายังมีฟังก์ชันของการวิ่งการซิทอัพนะครับการกระโดดตบให้เราเลือกได้อีกด้วยนะครับเขาจะจับเวลาแล้วก็คำนวณแคลอรี่ให้เรานั่นเองครับมีฟังก์ชันที่สามารถใช้งานร่วมกับโทรศัพท์ได้นั่นคือฟังก์ชันการโทรนั่นเองครับสามารถรับสายและก็โทรออกได้ด้วยนะครับใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะฮะอันนี้คือต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะฮะมาเมียอ่านี่ไงโทรเข้ามาพอดีเดี๋ยวผมรับให้ดูนะครับกดปุ่มสีเขียวครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
วันนี้โทรมา confirm นัดค่ะ สี่โมงเย็นสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
ค่ะ confirm นะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่หลังจากใช้เสร็จครับเรากดปุ่มสีแดงเพียงแค่นี้เองครับคุณผู้ชมครับใช้งานง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับเมนูของเขามีทั้งเมนูภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็ภาษาอื่นให้เราได้เลือกใช้งานแบบครบครันเลยทีเดียวทั้งหมดนี้นะครับเป็นฟังก์ชันหลักๆครับที่ผมเลือกแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเรือนนาฬิกากันหน่อยละกันครับ Ultra Smart Watch รุ่นนี้นะครับเป็นอลลอยสี silver นะฮะหรือว่าสีเงินสวยงามครับหน้าจอของเขา หนึ่งจุดแปด นิ้วครับแสดงภาพหน้าจอสีสันสดใสมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับคือตัว wallpaper ของเขาเขาจะบอกวันเวลาแบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนสไตล์ wallpaper ได้ตามที่คุณผู้ชมชื่นชอบเลยปกติแล้วนะฮะ Ultra Smart Watch รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมหนึ่งเรือนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เราจัดราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เก้าสิบ สายแรกเราแถมให้อีกหนึ่งเรือน รวมทั้งหมด สอง เรือน เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ครับพิเศษจ่ายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศอีกด้วยนะครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 และอีกหนึ่งช่องทางคือทาง ไลน์ครับ ที่ ไลน์ at happy underscore shopping นั่นเองครับ ในกล่องของเขาเนี่ยจะมีคู่มือการใช้งานให้นะครับ พอเราสแกน คิว อาร์ code เสร็จปุ๊บครับ เขาจะมีวิดีโอการสอนการใช้งาน รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ อธิบายแบบละเอียดเป็นภาษาไทยทุกขั้นตอนทีเดียวเลยนะครับ
Ultra Smart Watch รุ่นนี้นะคะดีและใช้งานง่ายแค่ไหนเรามีรีวิวจากผู้ใช้จริงมายืนยันด้วยค่ะ
อืม ครับ
ใช้งานง่ายมากค่ะ แค่กดเลือกฟังก์ชันนะคะ เครื่องก็จะเริ่มทำงานเลย ตัวป้าเองนะคะ ชอบใช้เกี่ยวกับการเช็คสุขภาพ เพราะว่าเครื่องนี้สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าความดันโลหิต แล้วก็ยังวัดค่าออกซิเจนในเลือดด้วยนะคะ ขนาดป้าเองอายุ หกสิบหก แล้วนะคะ ยังใช้ได้สบายมากเลย
Ultra Smart Watch รุ่น Ultra Pro ปกติมูลค่า หนึ่ง เรือนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และสำหรับ เก้าสิบ สายแรกที่โทรมาไวที่สุด เราแถมฟรีให้อีกหนึ่งเรือนครับ เท่ากับว่า สอง เรือนที่คุณผู้ชมจะได้ไป มูลค่าอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เราจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศอีกด้วยครับ โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือว่าทางไลน์ที่ ไลน์ at happy underscore shopping นั่นเองครับ
วันนี้นะคะเวลาหมดแล้วติดตามสินค้าดีๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้จาก Happy Shopping ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ครับ
วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ